สวัสดีค่ะ ปุ๊ แอ๊บแบ๊วนะคะ อยู่ที่ร้านดีกันคาเฟ่กระทุ่มแบนสมุทรสาครเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันครอบครัวปุ๊ก็พาแม่มากินข้าว แล้วก็มีการรดน้ำอวยพรให้แม่นะคะ ซุ้มนี้ปุ๊มาทุกครั้งก็จะถ่ายตรงนี้ทุกครั้งเลยนะคะ ตอนนี้อากาศดีมากเพราะว่าหกโมงเย็นแล้วค่ะ ไม่เคยอยู่เย็นถึงขนาดนี้เลยนะคะ มีครั้งนี้ครั้งแรก บรรยากาศภายในร้านสวยมากเลย ด้านนี้ก็สวยนะคะ นี่นี่เลยนี่เลย ซุ้มนี้ชอบมากค่ะ อยู่ที่ร้านดีกันคาเฟ่เหมือนเดิมนะคะ กระทุ่มแบนค่ะ ปุ๊มาที่นี่บ่อยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ปุ๊อยู่ใน ในนี้เลย วันนี้ปุ๊พาแม่มากินข้าวค่ะ วันนี้ก็เป็นวันครอบครัวของปุ๊นะคะ ซึ่งก็มีปุ๊กับแม่สองคน พาแม่มากินข้าว บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ ใกล้จะได้เวลากลับบ้านแล้ว วันนี้มาแบบชิลๆ มาถึงนี่ประมาณห้าโมงเย็นค่ะ เพราะว่าไม่อยากเจอแดด เบื่อแดดมากเลย วันนี้อากาศร้อนสุดๆเลย ไปเลย ปูชอบมุมนี้มากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลย ใครมาดีกันคาเฟ่มุมนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่ปูคิดว่าทุกคนไม่น่าพลาด เมื่อกี้ปุ๊ก็รดน้ำแม่ตรงมุมนี้นะคะ กลับแล้วค่ะ ค่อยๆลงนะคะ วันนี้เราสองคนแต่งตัวสวยนะคะ ต้อนรับวันสงกรานต์ใส่ลายดอก ตรงนี้เย็นนะแม่ นี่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  เย็น ตรงนี้เย็นมากอะไป จริงๆอยากจะให้ลงเรือมากเลย
โอ้มืดละ
นี่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้